แล้วก็ต้องยอมรับถึงหัวใจของการเป็นนักสู้จริงๆเลยนะคะยังไงก็ขอให้มีกำลังใจต่อไปแล้วก็ขอให้อุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปโดยเร็วก็แล้วกัน
ถูก ครับอีกหนึ่งท่านนะครับสายมารออยู่แล้วคุณตรีทิพย์นะฮะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสวัสดีครับ
นะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตรีทิพย์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นมีข้อมูลบอกว่าสายตา
ค่ะ
มองไม่เห็น
พี่เป็นคนพิการสายตาค่ะ
พิการทางสายตานะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พูดถึงเรื่องของคุณแม่ครับว่ายังไงบ้างครับวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ พี่พิการสายตาตอนที่พี่อายุ21ปีค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็ คือก่อนหน้านี้ค่ะพี่ มีสามีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พี่พิการไม่ได้พิการโดย ธรรมชาติไม่ใช่พิการโดยกำเนิด
อืม
แต่ว่าพี่มีสามีแล้วก็สามีที่เจ้าชู้มากเขามีคนอื่นด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้ว ในตอนแรกนี่เขาบอกพี่ว่า เขาเลิกกับภรรยาแล้ว เขาใบหย่าไหมพี่ดูพี่ก็เชื่อเขา แล้วก็เลยจดทะเบียนอยู่กับเขาโดยไม่ได้แต่งงานทั้งที่แม่ของพี่คัดค้านในตอนนั้นนะ
อืม
อืม
แต่พี่ก็ดื้อในตอนนั้นนะคะตอนที่พี่อายุ20ปีพี่ดื้อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ พอต่อมา พอเวลาผ่านมาก็ พี่ถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเลิกกันไม่ขาดหรอก แล้ว
อืม
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็เอาน้ำกรดสาดพี่
โอ
โอ้ย
ตาบอดทั้งสองข้าง
้ โอ้
อ๋อ
ในเวลาที่ไม่มีใครต้องการพี่เลยในเวลาที่
ตาย
พี่ไร้ค่าสำหรับใครๆทั้งโลกนี้แหละแต่ว่าพี่ก็ยังเป็นดวงใจของแม่ แม่ยัง ดูแลพี่สามีพี่ทิ้งพี่ไว้ในโรงพยาบาล
ค่ะ
แต่คนที่ดูแลพี่ตลอดเวลาก็คือแม่ ทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ที่บ้าน
อืม
จนเป็นอย่างนี้อายุที่49ปี
ค่ะ
ครับ
แม่พี่ก็ยังดูแลพี่อยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านไม่เคยทิ้งพี่แล้วก็
อืม
ไม่เคยทำให้พี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนไร้ค่าไม่เคยทำให้พี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนพิการ
ค่ะ
แม่จะให้ พี่ตัดสินใจในหลายๆเรื่อง ที่ หลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวมีแบบถ้าอยากจะทำอะไรทุกอย่างอย่างเงี้ยแม่ก็จะให้พี่ตัดสินใจว่านี้เราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะปรึกษาพี่ตลอด
ค่ะ อืม
อืม
คือเหมือนกับว่าพี่เป็นคนปกติคนหนึ่งอะ
อืม เป็นคนที่มีคุณค่า
อืม
ใช่ไม่เคยทำให้พี่รู้สึกว่า ตรงนี้ไม่จงใจทำเลยนะคือจงใจที่จะทำให้พี่ไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าพี่เป็นคนพิการ
ค่ะ อืม
แล้วก็ สอนให้พี่ปฏิบัติธรรมให้พี่ศึกษาพระธรรม
ค่ะ
เรา ไม่ใช่ว่าเฉพาะพี่คนเดียวนะ กับน้องๆแม่ของพี่ก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
มี
อืม
น้องชายของพี่ก็ถูกน้ำกรดนะ
โดนน้ำกรดเหมือนกัน
ก็ถูกน้ำกรดใช่ถูกน้ำกรดเข้าตาบอดข้างเดียว
โอ้โห
โอ้ หมายถึงในเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่าคะ
เป็นภรรยาเขา
อ๋อ
สาดน้ำกรด
โอ้โชคร้าย
อืม
เพราะเขาอยากเขาคงจะอยากให้น้องชายที่เป็นเหมือนพี่
อืมคือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หลังใช่ไหมคะ
เกิดขึ้นที่หลัง จากพี่อะค่ะน้องชายพี่แต่แม่ก็ดูแลทั้งพี่แล้วก็เขา
ค่ะ อืม อื
ทั้งน้องชายแล้วก็พี่อย่าง
ม ค่ะ
ไม่อิจนาราใจทุกวันนี้ก็ยังดูแลพวกเรา
อืม
อืม
เป็นคุณแม่ที่มีจิตใจประเสริฐมากๆเลยนะคะ คือเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆคือ อย่างที่คุณพี่บอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็มีแบบดื้อกับคุณแม่บ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนั้นนะคะตอนแรก
ค่ะ
อืม
ทั้งที่เราถ้าเราจะเชื่อแม่ ตอนนั้นพี่ก็คงไม่ต้องเป็นขนาดนี้
อื
อืม
แต่ในตอนนั้นเราก็ไม่ได้เชื่อแม่เราตัดสิน
ม ค่ะ
ครับ
ใจตามความรู้สึกเราทั้งหมด
อืม
อืม
แล้ว พี่ก็รักแม่มากนะ
ค่ะ
รักแม่มากไม่เคยบอกว่าพี่รักแม่ไม่เคยบอกแม่หรอกแต่ในใจพี่ก็รักแม่มาก พี่ชอบแต่งเพลงแล้วพี่ก็แต่งเพลงให้แม่ของพี่แล้วก็ แม่ของคนอื่นๆอย่างเช่นดาราคนหนึ่งที่เขา นอน ไม่ เป็นเจ้าชายนิทรา
คุณอโนชาว
แล้วแม่ของเขาก็ดูแลเขาจนวันสุดท้าย จน
คุณแม่จากไป
ที่ ใช่ที่จำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรแต่ที่
คุณอโนชาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
คุณอโนชาวยอดบุตร
อืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วพี่ก็
ค่ะ
แต่งเพลงให้แม่ของพี่แล้วพี่เป็นคนชอบแต่งเพลงอะค่ะ
อื
อืมครับ
พี่อยากร้องเพลงนี้ให้กับคุณแม่ทุกท่านได้ไหม
ม โอ้ยินดีอย่างมากเลยค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
พี่เคยคิดนะว่า เคยฝันว่าอยากให้น้องพินดาราถ่ายทอดเพลงนี้ให้พี่แต่ว่าพี่ก็เป็นแค่คนพิการคนหนึ่งอะนะเขาคงไม่สนใจเพลงของพี่หรอก
อาจจะมีโอกาสได้ฟัง
ก็เป็นแค่ ความฝันของพี่แค่นั้นเอง
เพราะเพลงของพินดาราเปิดที่นี่นะครับอาจจะมีโอกาสได้ฟังก็ได้เออแล้วเก็บเบอร์ไว้
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเก็บเบอร์ของคุณพี่ไว้ของพี่ติทิพย์ไว้
ครับ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตร้องเพลงนี้ให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
ได้ค่ะ
ครับ
คุณแม่ แม้เราจะไร้ค่าสำหรับใครในโลกนี้แต่สำหรับแม่แล้วเรายังเป็นดวงใจของแม่เสมอ ผู้หญิง คนหนึ่งมีชื่อว่าแม่ งดงามด้วยความรักแท้ ต่อลูกไม่มีเปลี่ยนผัน แม่เฝ้าถนอม ลูกน้อยตั้งแต่ในครรภ์ ว่าจะคลอดจะคลาน ต้องทนทุกข์ยากเพียงไหน บ่อยครั้ง ยอมอดเพื่อให้ลูกอิ่ม เห็นแม่เห็นลูกได้มีรอยยิ้ม ตัวแม่ก็พลอยอิ่มใจ ส่งให้ศึกษา ด้วยเงินจากเหงื่อที่ไหล ได้ดีมีหน้าดังไม้ แม่ยิ้มด้วยความภูมิใจ เป็นร่มทอฝัน เป็นดวงตะวันของบ้าน ยามลูกล้มคลาน สงสารกลับบ้านวันไหน อาแขนคอยรับ คอยซับน้ำตาที่ไหล ไรค่าสำหรับใครใคร แต่เป็นดวงใจของแม่ ผู้หญิง คนหนึ่งตราตรึงในใจ งดงามยิ่งกว่าใครใคร ยิ่งใหญ่ด้วยความรักแท้ ลูกชั่วลูกดี แม่รักไม่มีเปลี่ยนแปลงเป็นเจ้าตำรับรักแท้ นี่แหละคือแม่ ของเรา
โหไพเราะมากๆเลยค่ะ
ขนลุกอะ
เพราะจริง
ผมเชื่อว่าถ้ามีโอกาสคือเราคงกันได้เพลงวันแม่
ๆค่ะ
อีกเพลงหนึ่ง นะถ้ามีโอกาสนะครับ
อืม ค่ะ
พี่อยากให้น้องพินดาราถ่ายทอดเพลงนี้ให้พี่
ไปเก็บเบอร์ไว้
ค่ะ
อืมครับ
แต่พี่ก็ไม่รู้จักเธอนะ
เดี๋ยวต้องลองปรึกษาอาจารย์ประจวบอาจารย์ประจวบวงศ์วิชา
ต้องลองปรึกษา เดี๋ยวลอง โอเคเราจะประสานต่อให้
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวจะลองสานต่อให้พี่ตรีทิพย์นะคะ
ค่ะ
โอ้
แล้วพี่ก็ยังแต่งเพลงอย่างอื่นไว้ให้เขาอีกอย่างชีวิตเขาหรือชีวิตพี่ก็คล้ายๆกัน
อืมนะก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจเนาะในการทำแบบว่าเหมือนชีวิตที่คล้ายกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าพี่ตรีทิพย์มีพรสวรรค์นอกเหนือจากการแต่งเพลงแล้วเนี่ยร้องเพลงเพราะเนาะ
ก็ เสียงเพราะนะ
เสียงเพราะจริงๆเลยนะคะ
เออ ขอบพระคุณมากๆเลยอุตส่าห์มาแบบ
คุณแม่ต้องภาคภูมิใจอ่ะ
พูด คืออยู่กับคุณแม่ด้วยใช่ไหมตอนนี้ก็คือ
แล้ว ร้องเพลงนี้ให้คุณแม่ฟัง
น้องให้ฟังหรือเปล่าเนี่ย
หรือเปล่าคะ
คุณแม่เพิ่งเคยได้ยินเมื่อวาน
อื
อ๋อ โอเคโอเคเป็นของขวัญวันแม่เลยใช่ไหมฮะ
ม
พี่แต่งเพลงนี้ไว้เป็นปีแล้วแต่ว่าคุณแม่เพิ่งเคยได้ยินเมื่อวาน
อืมครับครับอืม
ค่ะ ยังไงก็ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ทั้งพี่ติทิพย์แล้วก็คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณมากนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่
ครับผม
ฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกวันเลย
ะ อ๋อ
ยินดีครับโอ้ดีใจดีใจขอบคุณครับ
ขอบ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ค่ะ
ะ
บ โอ้
อืม
เราพูดไม่ออก คือเรารู้สึก
หล่อจริง
ว่าเออเพลงเขาเพราะจริง
เรา คือนอกจากว่าจะเสียงเพราะแล้วเนี่ย
โอ้
เนื้อเพลงก็ดีด้วยแล้วก็คือจะคล้ายๆความหมายของชีวิตของพี่ตีทิพย์เลยอ่ะ
อืม ใช่
คือถึงเราจะลำบากลำบนอะไรยังไงเนี่ยแม่จะเป็นแสงสว่างส่องทางให้เราตลอด
เออ แต่ว่าขอบคุณมากๆครับมาเล่าเรื่องที่เราไม่ผมเชื่อว่า อาจจะไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้ไม่คาดคิดว่าแบบ
คือฟังแล้วอึ้งจริงๆนะ
เออ
มีปัญหาเรื่องของ คือเรื่องของครอบครัวแล้วก็โดนทำร้ายมาเนี่ยแต่ว่ามีแม่นี่แหละเป็นหลักให้เราได้พักพิงใจตลอดเลยนะคะ
เออ ครับสุดท้ายคนที่ดูแลก็คือคุณแม่นะครับอืมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ายังรับสายหน้าไมค์อยู่ค่ะ
ครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
SMS เบอร์ใหม่หมายเลข 4689899